โอ้โห เปิดตัวมาโคตรเท่ สำหรับซีซั่นใหม่คนดู เท่เกิน ปืนมีปีกด้วย โอ้โห จะเท่อะไรขนาดนั้น ถ้าเท่อย่างนี้ก็ไม่ต้องรีวิวแล้ว โอ้โห เป็นทะเลทรายด้วย yes โห ซีซั่น4นี่ครับ โอ้โห battle pass ซีซั่นใหม่ โอเค นี่เป็นพี่โกด นี่ก็เป็นปืน ตัวละคร โอ้โห โคตรเท่ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็คือไฟพาร์ทที่ขอให้เราซื้อนะ เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีคนดูชาว Call of Duty ทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้พวกช่อง NUM GAMER เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับมี battle pass เข้ามาใหม่นะครับ ในซีซั่น4ชื่อว่า Wild Dog นะครับ ก็ <laughs> จะลืมชื่อแล้วก็ดู โอเค ก็เป็น Wild Dog นะครับซีซั่น4 battle pass นะครับ โอเค เรามาดูของแรกนะเมื่อเราเติมไปแล้วเราจะได้ของ 4 ชิ้นด้วยกันก็คืออย่างแรกนะครับ ก็เป็น skin ปืน Advance นะฮะ Advance นะครับ ถามว่าเท่ไหมคือเท่นะครับ มันจะเป็นแบบ เหมือนกระจกสี่เหลี่ยมล้อมอยู่นะครับ คือเท่มาก โอเค ตอนเรามาดูต่อไปนะครับ เป็นตัวละครนะครับของโกดนะครับ ถามว่าเท่ไหมก็ได้อยู่ นะครับ ต่อมานะครับก็ จะเป็นท่าแบบว่า ทะเลลมทะเลทรายพัดมานะแล้วมือป้องนะครับ คือมันแสบตานะ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นแบบผมก็เรียกนะ กรอบรูปแล้วกันไอ้กรอบ โปรไฟล์หลังนะครับกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับในส่วนที่เมื่อเราเติมไปเรื่อยเราก็เก็บขั้นไปเรื่อย อย่างแรกนะครับเลเวล2นะครับเราจะได้เป็น CP ครับ110 CP ต่อมาเวล5นะครับเราจะได้เป็นแบบลูกระเบิด skin ลูกระเบิดนะ เลเวล6นะครับมาดูเราจะได้เป็น skin รถนั่นเอง เป็น skin รถแบบชายหาดทะเลทรายนะ เท่สวยจัด แล้วก็เลเวล7นะครับเราจะได้เป็น CP 20 CP นะครับ ต่อมานะครับเลเวล9นะคุณดูเราจะได้เป็น เลเวล9นะคุณดูเราจะได้เป็นกรอบรูปนะครับที่มีปีกแล้วก็มีไฟฟ้านะโคตรเท่ ต่อมานะครับเลเวล10นะครับเราจะได้เป็นของปืนอะไรนะขออ่านไม่ออกนะคุณดู เหมือนฟาร์มาร์ผมเรียกไม่ออกขอโทษดีก็ลืมไม่รู้ชื่อนะคุณดู โอเคก็เท่นะครับ ต่อมานะครับเลเวล11เราจะได้เป็น CP เหมือนเดิม โอเคต่อมานะครับก็เป็น ตัวละครนะครับตัวละครก็คือว่าชื่อโลคลัสอะไรเนี่ยประมาณนี้นะฮะ ต่อมานะครับก็เป็นเลเวล15นะครับก็คือปีกกลางนะครับเวลาเราเล่นในโหมด VR นะ ต่อเลเวล17ครับคือ CP นะฮะ20 CP ต่อมาเลเวลที่เลเวล19นะฮะเราได้เป็น LK 24นะฮะ ก็คือก็ถามว่าเท่ไหมก็พอได้อยู่นะครับ มันอาจจะไม่ได้เท่มากนะ โอเค ต่อมาเลเวล20นะครับ เราจะได้เป็นปืนไฟฟ้า รูปเหมือนหาดทะเลทรายแบบปืน LK เมื่อกี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา เวล22นะครับ เราจะได้เป็น CP 20 CP อีกนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เป็นแบบอะไร calling card เปล่านะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะ ก็เป็นน่าจะเป็น calling card อะประมาณเลเวล24นะ เลเวล25ครับ เราจะได้เป็นแบบสเปรย์พ่นเป็นรูปนี่นะฮะ เหมือนแบบมีคนอ้าปากและงูออกมาจากปากนะครับ ก็ประมาณนั้น ต่อมาเลเวล27นะครับ เราได้เป็น CP 20 CP อีก ต่อมาที่เลเวล29ครับ เราได้เป็นชามนะครับ ก็คือเป็นชามนะ แล้วก็เป็นน้องอูฐนะครับ แล้วก็มีปืนอยู่บนหลัง 1 อัน ต่อมาที่เลเวล30ครับ เราได้เป็นตัวละครผู้หญิงนะโรซี่นะครับ เป็นตัวผู้หญิงละครโรซี่นะ โอเค ต่อมาเลเวล32นะครับ เราจะได้เป็นในส่วน CP เป็น 40 CP เลยนะคนดู โอเค ต่อมานะครับ ก็เป็นเลเวลที่เลเวล35นะครับ ก็เป็นปืน QXR นะครับ ถามว่าเท่ไหมนะครับ ได้อยู่เลยนะครับ ก็คือเท่นะครับสำหรับเนี่ยครับคนดูเท่เกิน ต่อมาครับที่เลเวล37นะครับ เราได้ไปอีก 14 เลเวลที่ 37นะครับ เราได้ไปอีก 40 CP เลย โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูที่เลเวล39 กัน เลเวล39 ก็จะเป็นเหมือนปืน snipe นะคนดู ผมก็เรียกไม่ถูกนะ โอเค ต่อมานะครับก็เป็นปืนโฮเกอร์26นะครับ ในเลเวล40 นะ ถามว่าลายเท่ไหม คือเท่นะคนดูเป็นงูนะฮะ แล้วในส่วนใกล้ท้ายปืนนะก็จะเป็นด้ามผ้าพันอยู่นะ โอ้โห เท่นะครับ ซีซั่นนี้ก็เท่ดีนะฮะ ต่อมาเรามาดูที่เลเวล42 เราจะได้เป็น CP 20 CP นะครับ แล้วต่อมานะครับก็เป็นเลเวล44 เราจะได้เป็นส่วนของด้ามฝานนะครับ เป็น skin ทะเลนะครับ ต่อมานะครับเลเวล45 นะก็จะเป็นร่มนะคนดู นี่ครับ จะเป็นร่มหาดทะเลทรายนะ ต่อมานะครับที่เลเวล47 เราจะได้เป็นกระเป๋าทหารนะครับ แบบไม่ค่อยมีลายอะไรมากก็ใช้ได้อยู่นะ ต่อมาที่เลเวล48 นะครับ เราจะเป็นรถถังนะครับ เป็นลายทะเลทรายนะครับ โอเค ต่อมาที่เลเวล49 เราจะได้เป็น CP 130 CP ด้วยนะฮะ โอเค ต่อมาที่เลเวล50 นะครับ เราจะได้เป็นตัวละครว่าฟาราดนะครับ ฟาราด โอเค เราจะได้เป็นตัวละครฟาราดนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นปืนตัวสุดท้ายของเรานะครับ ก็ปืนฮอตก้านะ ถ้าผมเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะ เป็นปืนฮอตก้านะครับ ถามว่าเท่ไหมเท่เลยนะคนดูเนี่ย ปีกขยับได้ด้วย เนี่ยคนดูคือเท่เกินนะครับ ถ้าใครชอบก็จัดเลยนะครับ ก็ในส่วนของ Battle Pass Season 4 นะครับ คือเท่มากนะครับ แต่ผมยังไม่ได้จัดนะคนดูเพราะ คุณดูเวลผมเวล1แล้วก็เลยไม่ได้จัดก็เลยคิดว่า ถ้ามีตังก็จะจัดซีซั่นนี้ไปเลยนะก็คือผมยังไม่ได้เคยเติมสักซีซั่นเลยโอเคนะคนดูก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของคลิปนี้ครับก็ จะมารีวิว Battle Pass season 4นะครับก็ถ้าใครชอบโอเคคนดูคลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับก็ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ